สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกคนวันนี้มากินข้าวกับ Wanida นะคะข้าวสวยร้อนๆกับต้มกระดูกหมูนะคะ ไม่มีเอาหอมผักชีใส่นะคะ ก็กินแบบนี้แหละเนาะต่างแดนนะคะ มามาจ้า มากินกับ Wanida เลยนะคะซดน้ำก่อน อร่อยนะคะ เพื่อนๆได้อะไรกินกันคะ Wanida ก็กินกระดูกหมูอ่อนนะคะ ต้มแซ่บนะคะ ต้มแบบ ไม่มีหอมผักชีใส่ <laughs> กินง่ายๆนะคะ สไตล์ Wanida นะคะ อร่อย เคี้ยวกระดูกหมูอ่อนกรุบๆเลย นี่นะคะ อร่อยนะคะ วันนี้อากาศก็ดีนะคะ วันนี้ อากาศโอเคเลยนะคะ แดดพระอาทิตย์ออกนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ออก <laughs> พระอาทิตย์ออก แต่ข้างนอกก็หนาวนะ ถึงพระอาทิตย์ออกก็หนาว เมืองไทยบ้านเราร้อนเนาะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะคะ ต้มยำใส่พริกด้วยนะคะ แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็รสดีผงนัวนะ ลงไปก็อร่อยแล้วเนาะ แต่กระดูกหมูมันจะมีมันนิดนึงเนาะ มันจะติดเยอะหน่อย ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะจ้านะคะ สู้ๆไปด้วยกันเนาะ อร่อย